สวัสดีค่ะ เกตจากเขาว่ากันว่าสตอรี่ เหตุการณ์ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเมื่อ สิบห้า ปีที่ผ่านมา เป็นช่วงศึกษาดูงานก่อนจบของนักศึกษาชั้นปีที่สี่ เทอมสอง เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับเกตและเพื่อนๆ ที่ต้องเดินทางไปดูงานจากแม่ฮ่องสอน ต่อด้วยกรุงเทพ และต่อระยองอีกหนึ่งคืน แล้วเรื่องก็ได้เกิดขึ้นที่กรุงเทพในคืนแรก วันนั้นคณะจากแม่ฮ่องสอนมาถึงกรุงเทพประมาณห้าโมงเย็น ทุกคนก็แยกย้ายเข้าห้องพักโรงแรม โรงแรมนั้นเป็นโรงแรมเก่า ชั้นล่างเป็นเหมือนม่านรูด ส่วนชั้นบนนั้นเป็นห้องพักทั่วไป มีศาลตั้งอยู่ที่ด้านหน้าโรงแรม เกกับเพื่อนอีก สี่ห้า คนก็ไปไหว้ศาลกัน หลังจากนั้นก็แยกย้ายเข้าห้องตัวเองตามปกติ คนแรกที่เจอเรื่องแปลกๆก็คือเพื่อนของเกดที่ชื่อฟ้าซึ่งพักอยู่กับปุ๋ย สิ่งแรกที่ฟ้าเห็นในห้องน้ำก็คือเศษผมในชักโครก เธอเลยเรียกปุ๋ยเข้ามาดู จังหวะนั้นเองเกดเดินเข้ามาในห้องพอดี และเห็นเพื่อนสองคนกำลังมุงดูอะไรกันอยู่ในห้องน้ำ ด้วยความสงสัยเกดเลยเดินเข้าไปดู ก็ได้เห็นเส้นผมพวกนั้น เกดจึงรีบกดชักโครกทิ้งไป แล้วบอกกับเพื่อนของเธอว่าแค่เศษผมเฉยๆน่ะ คนที่เข้ามาอยู่ก่อนคงกวาดมาทิ้งแล้วก็ลืมกดละมั้ง แต่จริงๆแล้วตอนแรกที่เกดเห็น มันเป็นเส้นผมผสมลิ่มเลือด แต่เพราะไม่อยากให้เพื่อนกลัวก็เลยบอกไปแบบนั้น ฟ้ากับปุ๋ยจึงตัดสินใจย้ายห้องไปนอนห้องของเกด เกดเลยชวนเพื่อนทั้งหลายมานั่งเล่นในห้อง จนประมาณเที่ยงคืน เพื่อนๆก็พากันแยกย้ายกลับห้องใครห้องมัน เหลือเพียงแค่ฟ้า ปุ๋ย แนน และเกด ทั้งสี่คนขึ้นไปนอนเบียดบนเตียงเดียวกัน โดยที่เกดได้นอนชิดผนังใต้แอร์ พอกำลังจะเคลิ้มเคลิ้มหลับ เกดก็ได้ยินเสียงบางอย่างชนกับแก้ว คล้ายเสียงชงเหล้า พอเงี่ยงหูฟังดีๆก็ใช่เลย มันเป็นเสียงคนชงเหล้านั่นเอง แต่ตอนนี้มันยังดังอยู่ในห้อง เกดพยายามข่มตานอน ในใจคิดว่าโดนแล้วแน่ๆกู สักพัก เกดก็ได้ยินเสียงเพื่อนพูดเบาๆว่า พวกแกได้ยินแบบฉันไหม เพื่อนอีกคนก็ตอบแบบเบาๆว่า ได้ยินว่ะ ตอนนั้นเกดก็แกล้งหลับอยู่และรู้ในใจแล้วว่า ไม่ได้เจอคนเดียวแน่นอน พอเสียงเพื่อนคุยกันจบลงเพื่อนที่นอนข้างๆเกดก็ปลุกให้ไปเปิดไฟหน่อยเพราะเพื่อนๆกลัวเกดเลยฝืนใจลุกไปเปิดไฟให้ พอล้มตัวลงนอนสักพัก ก็ได้ยินเสียงชงเหล้าดังขึ้นมาอีกครั้ง ฟ้าก็สะดุ้งตัวลุกขึ้นมาปลุกเพื่อนๆทุกคนแล้วเล่าให้ฟังว่าขณะที่เธอกำลังหลับอยู่เนี่ยเธอฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดสีแดงกำลังชงเหล้าอยู่หน้าโต๊ะเครื่องแป้งแล้วพูดกับฟ้าว่า กินเหล้าไม่เห็นชวนกันเลย แล้วตอนที่กำลังเล่าอยู่นั้นอยู่ๆเสียงชงเหล้าก็ดังขึ้นมาอีกครั้ง ฟ้าก็ถามเพื่อนว่า ได้ยินเสียงใช่ไหม พอพูดจบ เกดก็หยิบผ้าห่มวิ่งออกจากห้องไป ทุกคนก็รีบวิ่งตามแล้วก็ไปขอนอนห้องเพื่อนคนอื่นที่นอนอยู่กันสองคน ทุกคนจึงนอนรวมกันในห้องเดียวเป็นหกคน โดยจะมีคนนอนบนเตียงเนี่ยสี่คน อีกสองคนเนี่ยนอนพื้น เกดก็ลงมานอนที่พื้นหน้าทีวี เจ้าของห้องชื่อเก๋ก็นอนที่พื้นติดกับเตียงซึ่งจะมีช่องว่างใต้เตียงอยู่ ทุกคนก็จัดที่แล้วก็นอนกัน เหลือแค่เก๋ที่ยังคุยโทรศัพท์กับแฟนอยู่ เกดที่ทำท่ากำลังจะหลับแต่อยู่ๆหูก็ดันไปได้ยินเสียงเก๋คุยกับแฟน สักพักเก๋ก็ถามแฟนว่า อยู่กับใครอ่ะ ทำไมมีเสียงผู้หญิง แฟนเก๋ก็บอกว่าอยู่คนเดียวไม่ได้ยินเสียงใครเลย เก๋ก็ยืนยันว่าได้ยินอยู่เนี่ยแถมยังดังขึ้นอีกด้วยเนี่ย เก๋ก็บอกให้แฟนหยุดพูดก่อนแล้วเก๋ก็พูดขึ้นว่า เธอ เสียงมันดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆมันดังมาจากแถวนี้แหละ พูดจบเก๋ก็ร้องกรีดดังลั่นห้องแล้วก็มีอาการชักแล้วก็ตัวเกร็ง เพื่อนๆพากันตกใจตื่นแล้วหนึ่งในนั้นก็วิ่งไปเรียกอาจารย์มา เวลาผ่านไปเกือบชั่วโมงเก๋ก็ค่อยยังชั่วขึ้นและก็กลับมามีสติอีกครั้ง เธอก็เล่าให้ทุกคนฟังว่าตอนที่คุยโทรศัพท์อยู่นั้น อยู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงผู้หญิงดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆตอนแรกก็คิดว่าเป็นสายจากปลายทาง แต่ พอให้แฟนหยุดพูดแล้วก็ฟังดีๆ เสียงนั้นมันดังลอดมาจากใต้เตียง พอเก๋มองไปที่ใต้เตียงก็เห็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่งค่อยๆคลานเข้ามา แล้วก็เอื้อมมือมาหาเก๋ พอเห็นแบบนั้นเก๋ก็ตกใจร้องกรีดออกมาแล้วก็หมดสติไป พอทุกคนได้ฟังแบบนั้นก็เลยพากันย้ายมันห้องอาจารย์ ตอนเช้า เกดก็เอากุญแจไปคืนที่เคาน์เตอร์ ก็เลยถือโอกาสนี้เล่าเรื่องเมื่อคืนให้พนักงานฟัง พนักงานก็แอบบอกเกดว่า ห้องที่เจอเศษผม เคยมีเหตุฆ่ากันตาย หญิงบริการถูกฆ่าหมกไว้ใต้เตียง กว่าทางโรงแรมเนี่ยจะรู้ก็ผ่านไปหลายวันแล้ว ปกติห้องนั้นจะไม่เปิดให้เข้าพักเลย แต่พอดีคณะของเกดนั้นต้องการห้องเยอะ เลยจำเป็นที่จะต้องเปิดใช้ เพราะห้องมีไม่เพียงพอ ส่วนอีกสองห้องที่เหลือก็ไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นเพราะวิญญาณหญิงคนดังกล่าว ได้ตามติดไปห้องที่เหลือด้วย คืนที่สองทั้งสาขาพากันยกโขยงไปเที่ยวกันหมด เหลือแต่แนนที่ไม่สบายต้องนอนพัก เกดจึงอาสาเฝ้าไข้ให้ สรุปทั้งสาขาเหลือเกดกับแนนแค่สองคนอยู่ที่โรงแรม โดยห้องสูตรที่พักนั้นจะมีเตียงใหญ่สองเตียง เตียงเล็กอีกหนึ่งเตียง เกดเลือกนอนเตียงเล็ก เพื่อให้เพื่อนเนี่ยที่ไม่สบายได้นอนเตียงใหญ่ๆ ด้วยความกลัวก็เลยนอนเปิดไฟ พอใกล้ๆจะหลับ แนนก็เรียกเกดให้ไปอยู่เป็นเพื่อนก่อน เกดก็ตอบว่าไม่ต้องห่วง ยังไม่หลับหรอก สักพักเกดก็เรียกเพื่อน ปรากฏว่าแนนเนี่ยหลับไปแล้ว เกดก็เลยนอนบ้าง พอเกดกำลังจะหลับ อารมณ์เหมือนกับกึ่งหลับกึ่งตื่น จู่ๆก็ได้กลิ่นแป้งแรงมาก พร้อมกับกลิ่นลิปสติก เกดจึงพูดออกไปว่าขอนอนเถอะนะ เมื่อคืนน่ะก็ไม่ได้นอนเลย พอพูดจบจากกลิ่นแป้งหอมๆ กลับกลายเป็นกลิ่นซากเน่าลอยมาจากหัวเตียง เกดพยายามกั้นใจนอนจนหลับ ตอนเช้า แนนก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดสีแดง นั่งอยู่บนหัวเตียง มองเกดอยู่ และกำลังคุยกับเกดด้วย บอกว่าขอให้ทำบุญให้หน่อย เธอติดต่อเกดได้คนเดียว เกดเลยรู้ว่าที่ได้กลิ่นเมื่อคืนเนี่ยน่าจะมาจากเธอผู้นั้นที่เขามาขอส่วนบุญนั่นเอง หลังจากนั้นคณะดูงานก็ต้องไปต่อที่จังหวัดระยองตามกำหนดการ ซึ่งเกดก็คิดไว้แล้วว่าจะไปทำบุญให้ผู้หญิงคนนั้นหลังจากที่กลับไปถึงแม่ฮ่องสอนแล้ว พอคณะไปถึงระยองก็พากันเก็บข้าวของเข้าบ้านพัก อยู่ๆปุ๋ยก็ร้องขึ้นมาว่า มีอะไรก็ไม่รู้แข็งๆอยู่ในกระเป๋า เกดก็เลยบอกว่าหวีหรือเปล่า ปุ๋ยบอกว่าไม่น่าใช่นะ จึงเปิดกระเป๋า และสิ่งที่เจอก็คือกุญแจห้อง เป็นห้องที่เก๋เจอผู้หญิงคลานอยู่ใต้เตียงนั่นเอง แต่เก๋ยังยืนยันได้เลยว่าเป็นคนเอากุญแจดอกนั้นไปคืนแล้ว แล้วก็ขอเปลี่ยนห้องเองกับมือ อาจารย์จึงอาสาที่จะจัดการกับกุญแจนั้น โดยการติดต่อส่งคืนให้กับทางโรงแรม หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีก จนกระทั่งเสร็จการศึกษาดูงาน เรื่องราวทั้งหมดควรจะจบลงแค่นั้น แต่มันไม่ใช่ หลังจากนั้นประมาณสองอาทิตย์ ปุ๋ยเล่าว่า ตั้งแต่กลับมาจากกรุงเทพ เวลาจะนอน พอเปิดไฟก็จะเห็นผู้หญิงชุดแดงกระโปรงสั้นมาปรากฏตัวให้เห็นอยู่ตลอด แต่ปุ๋ยมองไม่เห็นใบหน้าเพราะผมของเธอนั้นบังหน้าไว้ เธอผู้นั้นจะมาอยู่ข้างหน้าตู้เสื้อผ้าทุกคืน แต่พอเปิดไฟก็จะหายไป ปุ๋ยเลยต้องนอนเปิดไฟทุกคืน เป็นแบบนี้มาสองอาทิตย์แล้ว จนกระทั่งวันหนึ่ง เพื่อนๆไปนั่งเล่นที่หอปุ๋ย ก็มีการซื้อผลมงผลไม้มากินกัน พอปอกเปลือกมะม่วงเสร็จก็วางมีดไว้ที่หัวเตียง โดยหันปลายมีดไปทางตู้เสื้อผ้า พอเพื่อนๆกลับไปหมด ตกดึกคืนนั้น หลังจากหลับไปได้สักพัก ปุ๋ยก็ได้เจอผู้หญิงที่มักจะมายืนอยู่หน้าตู้เสื้อผ้า แต่คืนนี้ไม่ได้ยืนเฉยๆ แต่ร่างนั้นกระโดดมาคล่อมตัวปุ๋ย พร้อมกับบีบคอและพูดว่า มึงลบหลู่กูทำไม มึงอยากตายมากใช่ไหม ปุ๋ยก็พยายามต่อสู้ดิ้นรนจนหลุดมาได้ และคืนนั้นทั้งคืนปุ๋ยก็หลับไม่ลงอีกเลย เช้าวันรุ่งขึ้น ปุ๋ยก็ได้ไปเล่าให้เจ้าของหอฟัง เจ้าของหอเลยพาไปหาพระอาจารย์ที่เคารพนับถือ พระท่านก็บอกว่า ผู้หญิงคนนั้นไม่พอใจที่พวกปุ๋ยนั้นเอาด้านแหลมของมีดนั้นหันไปทางเขา เพราะเขานั่งอยู่หน้าตู้เสื้อผ้า ก็เลยมาปรากฏตัวขู่อาฆาตจะเอาชีวิตปุ๋ย แต่โชคดีที่ปุ๋ยน่ะไม่ถึงคาด ก็เลยรอดมาได้ ปุ๋ยถามว่า ผู้หญิงคนนั้นเข้ามาได้ยังไง พระครูบอกว่าปุ๋ยไปเอาของของเขาติดตัวกลับมาด้วย เขาก็เลยตามเข้ามาได้ ปุ๋ยบอกว่าไม่มีอะไรติดมาแน่นอน พระครูเลยบอกว่าให้กลับไปลองหาดูดีๆ พอปุ๋ยกลับมาถึงห้องก็ทำการรื้อค้นจนเกือบหมดห้อง จนกระทั่งไปค้นที่เป้ใบที่ใส่เสื้อผ้าไปพักที่กรุงเทพ แล้วเธอก็พบเส้นผมกระจุกหนึ่งที่ก้นกระเป๋า ทีแรกก็คิดว่าเป็นผมของตัวเองหรือไม่ก็ของเพื่อนๆ แต่พอคิดดูดีๆ ก็ไม่มีใครผมยาวขนาดนี้นี่นา จึงสรุปว่าที่เขาตามมาได้ก็เพราะน่าจะเป็นเส้นผมที่ติดมา และปุ๋ยก็ยังหาคำตอบไม่ได้ว่า เส้นผมกระจุกนั้นมาอยู่ในกระเป๋าของเธอได้ยังไง พระครูก็บอกให้นำเส้นผมไปเผา เขาจะได้ไปอยู่ในที่ที่เขาควรอยู่ และหลังจากเผาทำร้ายเส้นผมไปแล้ว ปุ๋ยก็ไม่เจอกับผู้หญิงคนนั้นอีกเลย
ถ้าใครชอบเรื่องผี ความเชื่อ สิ่งลี้ลับ อย่าลืมกดติดตามช่องเขาว่ากันว่าสตอรี่เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ